วันนี้อยู่กับเกม Lost Sword นะครับ และคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Neo นะครับ ตัวละครใหม่ของซีรีส์นี้เลยนะ แล้วต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆ และคลิปนี้จะรีวิวในรูปแบบ ห้า ดาวเต็ม แต่ก่อนอื่นฝากไปชมโฆษณาเล็กๆน้อยๆจากช่องปอติมี่ด้วยนะครับสำหรับการแปลไทยด้วย LagoFast สามารถโหลดได้ที่ Google Store หรือ App Store จากนั้นเนี่ยกดเข้ามาจะเจอหน้าต่างแบบนี้ ถ้าเราโหลดเกมไว้แล้วนะครับ ตัว list เกมเนี่ยจะขึ้นที่หน้าจอแบบนี้เลย โปรแกรม LagoFast สามารถใช้งานได้ สอง แบบก็คือการ boost นะครับเพื่อให้ตัวของเกมเนี่ยเราไหลลื่นมากขึ้น ไม่ lag ไม่ delay แล้วถ้าใครที่อยากแปลภาษาแบบด่วนตอนนี้ LagoFast เขามีฟังก์ชันใหม่ ฟังก์ชันนี้มีแค่บางเกมเท่านั้นนะอย่างเกม Lost Sword ที่ผมรีวิววันนี้ก็มีเหมือนกัน ให้เรากดมาที่หน้าจอเดิมนะครับ จากนั้นกดคำว่าเปิดใช้งาน จะมีตัว T ขึ้นมาแบบนี้เท่ากับว่าเราเปิดใช้งานเรียบร้อย จากนั้นก็กดเข้าเกมได้เลย เมื่อเราเข้าเกมเนี่ยก็ยังเห็นตัวเกมเป็นภาษานั้นอยู่ เช่น ถ้าเราเล่นเซิร์ฟเกาหลีก็จะเป็นภาษาเกาหลี ถ้าเป็นเซิร์ฟ global ก็อาจจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเราอยากจะแปลไทยให้เรากดคลิกที่ตัว T โดยตัวเกมก็จะสแกนหน้าจอตรงนั้น และแปลภาษาให้เราทันที โดยการแปลเนี่ยก็อาจจะช่วยได้ในบางกรณีอย่างเช่น เราอาจจะอยากรู้ข้อมูลบางส่วนที่เราไม่อยากจะแคปรูปออกไปหรือยกมือถือมาสแกนก็อันนี้ก็สะดวกดีนะ ลองใช้ดู แล้ววันนี้ผมมีโค้ดฟรีมาแจก หนึ่ง วัน เพียงแค่เข้าไปที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่าปวแบบนี้นะ ตัวใหญ่ตัวเล็กให้เหมือนผมเลยนะ จากนั้นกดคำว่าค้นหา ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาเป็น boost ฟรี หนึ่ง วันลองใช้ดู
คิดถึงเติมเกมราคาถูกต้องนี่เลย เติมเกมช็อป
เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บอกเลยว่าเติมไวมากและมีเกมให้เลือกเนี่ยมากมายไม่ว่าจะเป็น Ragnarok อาร์ โอ วี หรือจะเป็น Roblox ก็มี
จดทะเบียนการค้าบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ปอว confirm เอง ถ้าใครเติมแล้วก็อย่าลืมบอกมาจากช่องปอวติมิ่งด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description คลิปนี้เลย ไปดูคลิปกัน
สวัสดีครับผมปอวจากช่องปอติมี่นะครับขอบคุณที่รับชมโฆษณากันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็อย่างที่บอกไปนะครับจะมารีวิวในส่วนของตัวละคร Neo นะครับหลายคนเนี่ยก็ยังเลือกไม่ได้ว่าจะเอา ดี พี เอส ตัวไหนเข้ามาในทีมดี แต่ต้องบอกว่าจริงๆ Neo เนี่ยเป็นตัวละครนะครับแถวกลางนะครับแล้วก็เป็นตัวละครไม่ใช่แบบว่า ดี พี เอส จ๋านะครับเขามี skill heal ด้วยนะครับโดย skill เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายให้แบบว่าสั้นๆเบื้องต้นไปก่อนแล้วกันนะครับก็คือ ulti เนี่ยเมื่อเขาได้นะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในสถานะที่ไม่โดน ซี ซี นะครับสามวินาที แล้วก็ทำให้ตัวละครเนี่ยในช่วงเวลานั้นใน ห้า วิเนี่ยก็คือแอนิเมชันนะครับในการใช้ skill เนี่ยจะข้ามไปเลยก็คือแบบจะสั้นลงนะครับในช่วง ห้า วินาที ซึ่งก็จะทำให้ตัวละครเนี่ยดี ดี พี เอส ที่มากขึ้นนะครับแล้วก็มี damage ด้วยนะครับให้ทำ damage ให้กับทุกตัวละครที่อยู่ในหน้าจอนั้นเลยนะครับต่อมาใน skill นะครับที่ หนึ่ง ของเขาเนี่ยก็คือจะสร้าง damage ต่อ monster ทุกตัวนะครับแล้วก็ทำให้ monster เนี่ยติดรากนะครับก็คือติด root สถานะ root เนี่ยก็คือจะไม่สามารถโจมตีเราได้นะครับก็คือคล้ายๆกับโดน stun เลยแต่ระยะเวลาน้อยกว่า stun นิดนึงนะครับก็คือจะใช้เวลาแค่ หนึ่งจุดห้า วินาทีแต่ว่า cooldown สิบ วินะส่วน skill ที่ สาม อันนี้ดีมากๆนะครับก็คือจะเป็น buff passive เพิ่ม status ให้กับทั้งทีมนะครับก็จะเพิ่ม critical chance หรือว่าโอกาส crit สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่ม Attack ให้กับตัวเองเนี่ย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก skill หนึ่งเป็น passive นะครับ เมื่อมีตัวละครหนึ่งเนี่ยที่ เอช พี น้อยนะ ตัวละครของตัว Neo เนี่ยเมื่อทำ damage เนี่ยเขาก็จะไปส่ง heal ให้กับตัวละครนั้นนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้นะครับ ประมาณนี้ก็คือเป็น skill กึ่ง heal นะครับ กึ่ง damage นั่นเอง แต่ว่าต้องบอกว่าตัวเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ด้วยนะครับ ยิงแรงด้วยนะครับทำ damage ได้ดีด้วย แล้วก็ heal ทีมได้ด้วย ซึ่งเหมาะมากนะครับกับเกมนี้ เพราะว่าเกมนี้เราจะต้องจำเป็นนะครับ จะต้องวางตัวละครสาย heal ไว้เยอะๆนะครับ ส่วนการ์ดเนี่ยก็คือเขาจะมีการ์ดประจำตัวอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นการ์ดที่บวก Range Attack นะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นนะ แล้วก็บวก เอช พี ให้ หกเปอร์เซ็นต์ ตัว Passive เนี่ยก็คือจะทำให้เราเนี่ย skill แรงขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ แต่คิดว่าน่าจะ ศูนย์จุดห้า ต่อหนึ่งเลเวลนะครับ ถ้า ศูนย์จุดห้า ต่อหนึ่งเลเวลก็น่าจะไปสุดที่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะเพิ่มนะครับในส่วนของตัว Healing ให้กับตัวเอง ตัวเองเท่านั้นนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเลเวล แต่ว่าเลเวลต่อไปอ่ะไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวข้อมูลของการ์ดใบนี้มันยังไม่มีในเว็บไซต์ เพราะว่าเป็นตัวละครใหม่นะครับ อ่า ก็ถามว่าดีไหม ผมคิดว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับการ์ดที่บวกแรง Attack ที่เท่าที่อ่านมานะ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ดีมากจนจะต้องเอามาเป็นสิ่งแรกนะครับ ผมแนะนำว่าเอาไว้เป็นแบบว่า choice ท้ายๆ ตอนที่ตัวละคร Neo ตันแล้ว อย่างผมเนี่ยก็คิดว่า Awake ครบแล้วนะครับ น่าจะเอามาทำนะครับ แต่ว่าเอาไว้เป็น choice หลังๆเลย เพราะว่าไม่ไม่ค่อยยังไม่ค่อยสนใจมากเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ใส่เป็นพวกการ์ด crit ไปก่อนนะครับ ยังไม่ได้สนใจ คิดว่าจะไปทำวิเวียนก่อน เพราะว่าการ์ดวิเวียนเนี่ยเขาจะบวกนะครับในส่วนของตัว crit damage นะครับให้กับทั้งทีมเลยนะครับ เริ่มต้นที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกโอกาส crit ด้วย คือมันเป็นการ์ดที่ดีมากๆนะครับ เป็นการ์ดระดับ tier ของ S บวกนะครับที่เขาจัดกันไว้เลย ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ แนะนำให้มีกันไว้ทุกทีมนะ สูงสุดเนี่ย crit damage อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือเวอร์วังอลังการมาก คือมันจะ crit แรงมากนะครับ อ่ะ มาดูการใช้งานกันดีกว่านะครับ อย่างปกติเนี่ยผมก็จะวางตัว heal นะครับไว้สามตัว อ่ะ ทีมผมเนี่ยจะใช้ heal สาม เพราะว่าผมจะต้องการทำให้ตัวของ Lancelot เนี่ยมีความอึดมากขึ้น เพราะว่าตัวของ Lancelot เนี่ยผมใส่การ์ดสะท้อนของแลนไว้นะครับ ซึ่งเวลาโดนโจมตีเนี่ยเขาก็จะโดนสะท้อน เอ่อ เขาจะสะท้อนการโจมตีออกไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือ Lancelot เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นในการดูดเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมมี heal ในทีมเยอะๆเนี่ยก็ทำให้ Lancelot ของผมเนี่ยวางตัวเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้แท้งสองตัวนะครับ วางตัวเดียวที่เหลือก็เอาไว้เป็น heal สามตัว แต่ว่าจริงๆบาง content ผมก็จะเปลี่ยนเป็น heal หนึ่งนะครับ ก็คือใช้แค่ตัวของ Neo ตัวเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือเอาเป็นตัว sup damage นะครับให้กับทีมนะครับ ก็มีหลายตัวนะที่ sup damage แต่ว่าเรื่อง comp เนี่ยเดี๋ยวเรายังไม่พูดในคลิปนี้แล้วกัน เพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกิน คลิปนี้ขอเป็นรีวิว Neo ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะอ่ะอ่ะเริ่มต้น เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ด่าน เริ่มต้นด่านเลเวลร้อยสองนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู damage กัน คือต้องบอกว่าวิเวียนผมเนี่ยยังไม่มีดาวนะ แต่วิเวียนก็เก่งนะครับ ผมก็ชอบนะเพราะว่าจากที่ลองเล่นวิเวียนมาทำ damage ได้ค่อนข้างดี แล้วก็เป็น ดี พี เอส ที่หวังผลได้ แต่ว่าวิเวียนเนี่ยมันจะเก่งแค่ตัวเอง แต่ว่าต้องบอกว่าวิเวียนจะเป็นตัวที่ทำ damage ใน raid ได้ดีนะครับ เพราะว่า damage ค่อนข้างแรงอันนี้อันนี้คือด่านค่อนข้างยากเหมือนกันนะ เห็นไหมว่า ฮิวจะค่อนข้างเวอร์นะครับแป๊บเดียวเลือดเต็มอะแรงหลอดนะครับ นี่ดู damage เห็นไหมว่า damage ของวิเวียนกับ damage ของนีโอจะค่อนข้างสูสีกันนะ คือวิเวียนไม่มีดาวเลยนะ อันนี้คือวิเวียนศูนย์ดาวนะ แต่ว่าอันเนี้ยห้าดาวนะครับ แต่ damage สูสีกันก็ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับวิเวียน แต่ว่าดูฮิวของตัวนีโอเห็นไหมฮิวเนี่ยแรงกว่าตัว sup เอ่อ sup แท้อีกนะครับ เออแบบว่าแรงมากฮิวเขาแรงจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวของเอ่อ healing receive เนี่ยเขาจะฮิวให้ตัวเองด้วยเห็นไหมฮิวแบบเวอร์วังอลังการมากนะครับ เพราะว่ามันจะฮิวตาม damage ซึ่ง damage ตัวของ Neo เนี่ยตอนนี้ผมน่าจะประมาณ สองหมื่น กว่านะครับอ่ะอันนี้คือตายไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ คือตัวแม่ชีเนี่ยผมเอาเอามาไว้แบบว่าทำ stun ทำ ซี ซี ฝั่งตรงข้าม แล้วก็เพิ่มให้ทีมผมมีฮิวมากขึ้นเฉยๆนะครับอืมแต่จริงๆผมจะเล่น สอง comp นะครับ ก็คือถ้าเป็น comp เนี้ยผมจะไว้ตะลุยด่าน คือมันปล่อยยาวได้อะอ่ะทุกคนลองดูเห็นไหม แรงหลอดผมปุ๊บเลือดเด้งเลือดเด้งกระจุยกระจาย แต่แรงหลอดผมไม่ใช่แท้งแบบซื่อบื้อนะพูดดู damage damage มันไม่ได้น่าเกลียดนะ คือเอาไปลง ดันที่เป็นดันสมุดอะดัน อี เอ็กซ์ พี อะแรงหลอดผม damage มากกว่าไอ้ตัวพวกนี้เพราะว่ามันชนะทางไงเออต้องบอกว่าแรงสลอดผมผมนี่ แรงมากนะครับตีติด cri บ่อยด้วยเพราะว่าใส่การ์ด แลนนะครับเลเวลสิบนะครับก็จะ crit rate มากขึ้นแล้วก็แรงหลอดเนี่ยเวลาตีอ่ะมันจะได้ crit rate จาก passive ของ skill มันด้วยครับก็จะ เห็นสีแดงๆขึ้นแบบบานตะไทยหมดนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่การ์ดวิเวียนนะ ถ้าใส่การ์ดวิเวียนเนี่ยก็จะ อิมากกว่านี้อีก อันนี้คือเพียงแค่เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับเออตัวละครยังไปได้อีกไกลมากนะครับ เห็นไหมดู damage นะครับ นี่คือ damage ของ support นะหกล้านนะครับ ห่างจากวิเวียนล้านหนึ่งแต่ต้องบอกว่าอย่างที่บอกวิเวียนยังไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะให้ดูวิเวียนนะครับ วิเวียนผมแบบ เดิมๆนะก็ใส่ของทองบวกสิบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ของทองบวกสิบเหมือนกัน แล้วก็ที่เหลือก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ การ์ดก็เป็นอันนี้เป็นการ์ดเป็นการ์ดโรดเฟมนะครับ ก็เป็น Magic Attack สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็จะบวก Crit Chance นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ผมก็เอาไว้ใส่นะครับ ก็คิดว่ามันก็โอเคอยู่ไม่ได้แย่มาก ส่วนดาวไม่มีเลยนะครับอันนี้คือศูนย์ดาวเลยนะ คือคิดดูถ้าวิเวียน up ไป ห้า ดาวนี่ โอ้โห ผมบอกเลยว่า damage แบบ น่ากลัวเหมือนกันนะ คือต้องบอกว่าผมยังไม่มีตัวอื่นนะ คือตัวอื่นอาจจะเก่งกว่าวิเวียน แต่ว่าด้วยความที่ดูผมอะผมเปิดไม่ค่อยได้นะครับ ผมเปิดได้แต่ตัวซ้ำๆ แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะคือผมเปิดนีโอได้ แบบบางทีแบบสองตัวใน roll เดียวอะไรอย่างเงี้ย คือค่อนข้างที่จะโชคดีอยู่นะครับ ก็ดันไปเลยตัวเดียว เพราะว่าเกมแบบนี้มีหลายตัวไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร เน้นดันดาวดีกว่า เพราะว่าสุดท้ายเราต้องใช้ตัวเดียวในการดันด่านเนาะนะครับอ่ะเป็นไงบ้างครับสำหรับ Neo เก่งไหมเห็นไหมดูการ heal ของเขา heal รัวๆครับแลงสลอตผมไม่ล้มเลย ไม่ล้มนะครับ ยืนกันแบบว่าข้ามวันข้ามคืน สมมุติว่าถ้าแลงหลอดตายใช่ไหมผมยังมีแม่ชีนะครับ แม่ชีเนี่ยเขามี passive skill ก็คือสมมุติว่าถ้ามีตัวละครในทีมตาย แล้วไอตัวแม่ชียังอยู่ ตัวละครในทีมจะฟื้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งด้วยเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยคือทีมผมนี่เอาเป็นว่าซอมบี้อ่ะ คือยืนแล้วยืนอีกอ่ะแรงหลอดก็คือตีแรงด้วย แล้วก็อึดด้วยทำ damage ด้วยก็คือแบบทีมนี้สำหรับผมเอาไว้ผ่านด่านนะชิลมากนะครับ แต่ว่าแม่ชีเนี่ยผมยังไม่ได้ดันนะ คือคิดว่าถ้าดันแม่ชีไปไกลกว่านี้น่าจะยืนได้นานกว่านี้นะครับ แม่ชีผมนี่ตัวปวกเปียกมาก <laughs> คือผมไม่ได้ทำอะไรให้ให้เขาเลย แต่ก็มีเกาะนะ เกาะทองบวกสิบครับแม่ชีนี่ เอ่อถ้าอยู่ใน tier list ใน ช่วง late game เขาบอกแม่ชีจะใช้นะครับ เพราะว่า late game เนี่ยมันจะเน้นป้องกันสถานะ ตัวแม่ชีเขาจะมี Fear Resistance นะครับ ก็คือจะกัน fear ให้กับทั้งทีมนะครับ เห็นไหมว่าเขาตีติดมันจะมีลาก ทำให้ monster ไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้ แล้วโดนแม่ชีผม stun อีก แม่ชีผมมี stun ด้วย เออ ก็คือแบบว่ามอนนี่ แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ คือโดนลาก หนึ่งจุดห้า วิ แม่ชีผมก็โดดไป stun โดนวิเวียนผมยิงป้ามหมดกองครับ วิเวียนนี่ยิงแรงมากนะ ทุกคนดู ดู damage มันดิ คือ damage มันแบบเวอร์จัดวิเวียนอะคือผมไม่รู้ว่าตัวอื่นมันเก่งขนาดไหนไงผมยังเปิดไม่ได้ คือวิเวียนผมเปิดมาตัวแรกแล้วผมใช้ยาวๆ เพราะว่า ผมแบบ รู้สึกว่าตัวละครมันโอเคอยู่ มันไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้น เออ เพราะว่าถึงมันจะเก่งแค่ตัวมันเอง แต่มันแบก damage ทีมได้ มันแบก late ได้ มันแรงนะครับ อืมมันแล้วมันเป็น skill หมู่ที่แบบเคลียร์มอน wave ได้แบบได้แบบเร็วมากนะครับ คือผมก็เลยอัพ skill ของวิเวียนเลเวลสามหมดแล้วนะ <laughs> ก็เลยอาจจะดูแรงหน่อย แต่ว่าอย่างที่บอกไม่มีในส่วนของตัวดาวนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ยาวสั้นยังไงก็ถือว่าเอาเป็นพูดคุยกันแล้วกันนะครับสำหรับเกม Lost Sword เนี่ยก็ฝากร้านเติมเกมช็อปไปด้วย แล้วก็ LagoFast นะครับสำหรับโปรแกรมแปลไทยนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมแปลไทยที่ดีมากๆนะครับสะดวกมากๆในการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android นะครับก็สามารถโหลดไปใช้งานได้นะครับอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ถ้าชอบนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเดี๋ยวทำให้อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับเจอกันครับ